สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ จิตดีนะคะ สุขภาพดีเริ่มต้นด้วยที่ตัวเรานะคะ จริงๆการจะสุขภาพดีไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลตัวเองดีแค่ไหนนะคะ ทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมามากมายโควิดเอ่ย ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงตามสภาวะของสิ่งแวดล้อมหรือการที่เราโลกไปทำร้ายมันเนี่ยเยอะมากนะคะ สิ่งที่มาแรงแซงทางโค้งตอนนี้นะคะ ดังยิ่งกว่าโควิดเลยก็คือ ฝีดาษลิงนะคะ ฟังดูชื่อฝีดาษลิงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา ก็มันเป็นเรื่องของลิงไหม จริงๆไม่ใช่นะคะ ฝีดาษลิงเนี่ย มันน่ากลัวมากกว่าฝีดาษเดิมๆที่เราเคยรู้จักก็คือ พวก กลุ่มไข้ทรพิษนะคะ ก็เป็นฝีดาษอย่างหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ย องค์การอนามัยโลกนะคะ ได้ประกาศแล้วว่าไม่มีแล้วในโลกนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่ปี 2523 เป็นต้นมานะคะ อ๋อไม่ใช่สิ 2517 เป็นต้นมานะคะ แต่ว่าหลังจากที่องค์การอนามัยโลกประกาศเนี่ย ประเทศไทยก็ยังมีการฉีดวัคซีนอยู่อาจจะไม่ทุกคนนะ แต่ว่ายังฉีดอยู่ จนกระทั่งถึงปี 2523 นะคะ ดังนั้นสำหรับคนไข้ที่อยู่ ไม่ใช่คนไข้สิคะ คนไทยที่เกิดตั้งแต่ในช่วงปีพ.ศ. 2517 ถึง 2523 ก็ต้องไปสืบค้นหรือดูจากร่องรอยที่แขนตัวเองนะคะ ว่ามีการปลูกฝีหรือเปล่า ตรงนี้ก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าต่อให้มันไม่ใช่เชื้อเดียวกันนะคะ ก็เป็นไวรัสที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ก็คือเป็นกลุ่มของฝีดาษเหมือนกันนะคะ คราวนี้ ฝีดาษลิงเนี่ยกับไข้ทรพิษต่างกันยังไง ต่างกันที่ว่าไข้ทรพิษเนี่ยมันจะติดจากคนสู่คนเท่านั้นนะคะ แต่ฝีดาษลิงเนี่ยมันติดจากคนสู่สัตว์ได้ด้วยนะคะ หรือสัตว์สู่เรา ได้ เพราะฉะนั้นสัตว์เป็นพาหะได้นะคะ ถามว่าทุกวันนี้เนี่ย ทำไมโรคพวกนี้มันถึงกลับมา จริงๆมันเป็นโรคดั้งเดิม เป็นโรคที่ คล้ายๆอหิวากาฬโรคที่ เขาเรียกว่าทุกช่วงเวลาของโลกมนุษย์นี้เพื่อให้เกิดสมดุล คือคนต้องไม่เยอะเกินไปอ่ะ ประชากรมนุษย์เยอะ ทรัพยากรไม่พอใช้ ก็จะมีโรคระบาด มีอะไรมาทำให้เกิดสมดุลของโลกนี้นะคะ เหมือนที่ถ้าเราพูดว่า ถ้าเราเชื่อว่าโควิดไม่ได้เกิดจากทฤษฎีสมคบคิดนะ ไม่มีใครสร้างมันขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นการของมันที่เราทำร้ายสิ่งแวดล้อมหรือทำอะไรก็ช่าง จนกระทั่งมันมาทำร้ายเรานะคะ ตัวไข้ทรพิษหรือฝีดาษลิงเนี่ยในกลุ่มนี้นะคะ มันก็มาจากการที่โรคพวกนี้มันเป็นโรคในประเทศโลกที่3 หมายความว่ายังไง คนรวยไม่เป็นค่ะ เจริญแล้วไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นวัคซีนหรืออะไรก็ช่าง มันมีคนสนใจน้อยมาก เพราะอะไร ทำแล้วไม่ได้ตังค์ ไม่เหมือนวัคซีนโควิดนะคะ เป็นกันทั้งโลก ทุกคนทุกบริษัทยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยในโลก ลุกขึ้นมาทำหมด เพราะ1มันอันตราย 2มันได้เงิน เรายังมีโรคอีกหลายโรคในโลกนี้นะคะ ที่จำเป็นจะต้อง รักษาเพียงแต่ว่ามีคนกลุ่มน้อย หรือคนที่มีตังเป็นอย่างเช่น มาลาเรีย นะไข้เลือดออกนะคะ หรือฝีดาษลิง วันนี้เรามารู้จักมัน มันอาจจะดูน่ากลัวนะคะ มีอัตราการตาย 1-10% แต่ป้องกันได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันใน part 2เกี่ยวกับฝีดาษลิงนะคะ ในประเทศไทยค่ะ